เรียนเชิญรับมอบทุกท่านถือว่าเป็น Health Model นะฮะทุกคนเลยนะฮะ โอ้โหขนลุกเลยนะฮะวันนี้นะครับผม ครับลำดับต่อไปขอเชิญนะฮะคุณ นวลจันทนภูมิชัยครับผมรับเกียรติบัตรนะครับ โอ้โห ท่านก็จะได้ปฏิบัติภารกิจกับกองประกวดจนถึงเกษียณอายุราชการเหมือนกันนะฮะ ลำดับต่อไปครับผมท่านอาจารย์ดรเทวินวารีศรีครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมท่านอาจารย์ดรเทวินครับ ครับผม ลำดับต่อไปคุณอาทิตย์กันเกตครับ เดี๋ยวเรายังมีประเภททีมนะฮะอย่าเพิ่งไปนะฮะความหวังของการได้กินอเมซอนยังอยู่นะ ฮะอย่าเพิ่งไปนะฮะหลายคนหมดความหวังแล้วกับการได้กินอเมซอนไม่เป็นไรนะฮะยังได้กินนะเหลือประเภททีมนะ ครับผมเรียนเชิญเลยครับท่านต่อไปครับผม คุณ ณัฐพลครับผมเชิญเลยฮะอ๋อณัฐพลคุณณัฐพลเชิญเลยฮะ อ๋อได้ไปแล้วโอเคครับครบแล้วครับผมขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ